สวัสดีครับ เครื่อง ฮอนด้า จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ ตัวแท้จะปั๊มตัวนูนไว้นะฮะ ไว้ข้างเครื่องนะครับ รหัสเลขเครื่องนะครับ จี ซี เอ เอ็ม ที สองสี่ห้าศูนย์แปด ห้าห้า นะครับ จะทำการจัดส่งให้คุณอ้อนนะครับ น่วมศรีนวล จังหวัดสระบุรีนะครับ ชุดนี้จะแถมใบมีดสายสะพายแล้วประแจพร้อมให้ครบชุดเลยนะครับ สวยใสนะฮะ ก่อนการจัดส่งนะครับ เราจะทำการเทสเครื่องก่อนการจัดส่ง เป็นมือสองที่ทำเครื่องใหม่นะฮะคาบูเปลี่ยนใหม่ ไส้กรองใหม่ทั้งหมดนะครับ ในการขนส่งผมจะเอาน้ำมันเครื่อง และน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำการเทสก่อนนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ที่ข้างเครื่องนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เพราะเจ้าของเดิมนะครับ เอากาวซิลิโคน เข้า ทา เพราะมันมีรอยเหมือนจะปรินะครับ แต่ ไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับ รับประกันได้นะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อลูกค้าสงสัยและติดใจนะ ลองเร่งดู ลองเร่งเครื่อง ไม่มีควันเลยนะ นะ พอละ นะฮะ ปิดสวิตช์ลองสตาร์ทอีกที ปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทอีกทีนะสตาร์ทติดง่ายนะครับ พร้อมรับประกันสามเดือนนะครับ คุณอ้อนนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ สวัสดีครับ